บรรดาขาแรงจากทั่วทุกสารทิศนะครับมาเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ถอยหลังนิดนึงก็ได้ค่ะ
ปั่นพิชิตภูทับเบิก ไอ้น่องเหล็ก ปั่นทะลุเมฆครั้งที่7
ข้างหลัง B3 ยังมีไหมคะมี4 คนเหรอ
นี่ครับบรรยากาศ ทานตะวันรีสอร์ท จุดสตาร์ท ของนักปั่น บรรยากาศเช้านี้ที่ทางขึ้น ปล่อยตัวแล้วปั๊บจะ ขึ้นภูทับเบิกทันที เส้นทาง เป็นเนินชัน slope ขึ้นไปเรื่อยๆนวดขึ้นไปเรื่อยๆ ระยะทางประมาณ17 กิโลเมตร
เลยค่ะ
ไม่เจอน้องสองน้องสองน่าจะ ปล่อยตัวไปแล้ว หมอบหญิง ลุ้นขาแรงเสื้อออกน้ำตาล สาวเชียงใหม่ เดินแรงมากๆพอเห็นขาวเธอเข้าวินลำดับหนึ่ง สุดยอดอ่ะลุ้นกัน